Ready go ไอ้ยไปนะ Ready go ไป ครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนชนแล้วโอ้ยโอ้ยอาวุธหักโอ้ยอาวุธหัก
นี่แต่ตอน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ลิปดาจะมาทำอะไรลูก
นี่ขอเล่นรถจักรเกียร์
ลิปดาจะมาเล่นของเล่นรถ Crush Gear นะครับนี่มันจะเป็นรถแบบ
อันนี้
ลิปดามันเป็นรถที่แบบสมัยพ่อเด็กๆเลยนะอันเนี้ยที่เล่นตั้งแต่เด็กอ่ะ
แม่พลอยเกิดแม่พลอยยังไม่ทันเกิดจะขอเล่นมันมาดิใช่ไหม
<laughs> มีอันเนี้ยคันนี้ก็คือคันนี้ถูกไหมลูกแล้วเดี๋ยวต่อไปเราเดี๋ยวพ่อจะประกอบให้ดูจะประกอบคันไหนลิปดาให้ประกอบคันไหน
อัน หนูเลือกชิ้นไหนดีนะ
คันไหนดี
เอาชั้น นี้
โอเคเอาคันนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบคันนี้ให้ดูนะครับ
เอาสามเอาเย็นหนึ่งอันเลยดีกว่า
คันไหนอีกเอาคันไหนคันนี้ไปคันนี้ยังไม่ได้ประกอบเลย
ยังไม่เอาคัน
เอาคันไหนดี
เอา
เอาคันไหน เดี๋ยวประกอบคันนี้ก่อนแล้วกัน สองคันนี้นะโอเคเดี๋ยวประกอบให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราแกะกล่องก่อนเลยได้แกะกล่องอันนี้ให้พ่อหน่อย แกะกล่องได้มีหลายคันเลย
ได้
หาซื้อยากมากตอนนี้ แกะได้ไหมลูก
เดี๋ยวแกะอยู่จริงเลย
นี่มาดูคันที่เสร็จแล้วนะว้าว คันนี้ครับมีอาวุธเป็นมีดครับอันนี้เขาเรียกอะไรซามูไรเหรอ ตัวซามูไร
ไม่ใช่
ตัวนี้เป็นกระทิงอันนี้ชื่อว่า Racing Bull
ขอลูกกระทิงด้วยดิ
นี่ตัวนี้กระทิงมันชื่อว่า Racing Bull ส่วนตัวนี้นะตัวนี้ก็คือ มันเป็นเหมือนลิปดาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันไดโนเสาร์ป่ะ
ใช่ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์มันชื่อว่าไดโนอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์
ไดโน พออันนี้อ่านว่าอะไรไดโนพาแรงไงพาแรงพาแรง
ไดโน ไดโนพา
โอเคภาษาอังกฤษพ่อก็ไม่ค่อยแข็งด้วย ต่อไปตัวนี้ส่วนตัวนี้ชื่อว่า อะไรเนี่ยคูเกส ชิกิอะไรเนี่ยคูเกสเซอร์ชิกิเอาเป็นว่ามันชื่อไอ้นี่แล้วกันซามูไรแล้วกันไอ้นี่ไอ้ซามูไรไอ้นี่ไอ้ ไดโนเสาร์ไอ้ตัวนี้ไอ้ กระทิงแดงแล้วกันกระทิงแดงเนี่ยกระทิงแดงโอเค ลิปดาแกะได้แล้วโอเคเรามาดูกันข้างในมันมีอะไรบ้าง
อันนี้หนูขอเอาไปเล่นนะ
ว้าวได้เดี๋ยวพ่อดูอ่ะว้าวนี่
เอามีอีก
มันเป็นไดโนเสาร์เขียว โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบดู
แล้ว
หมดแล้วเนาะโอเคในนี้มีเดี๋ยวพ่อประกอบให้นะ
โอเค
โอเคแป๊บหนึ่ง
อันนี้สติ๊กเกอร์
ประกอบให้ดู ไหนสติกเกอร์พอดูหน่อยมีอ๋อมันจะมีสติกเกอร์แถมมาสติกเกอร์ดูดิสติกเกอร์เก่ามากอ่ะนี่ดูลิปดานี่ปีผลิตมันนะอยู่ที่ Made in China นะนี่ดูนะผมไปดูใกล้ๆ ปีผลิตนี่2002อ่ะลิปดาตอนนี้2025ตอนนี้โหมัน20กว่าปีที่แล้วอ่ะคิดดูดิมันเก่าเลย
มันกี่บาทอ่ะ
สมัยตอนพ่อเป็นเด็กๆเนี่ยมัน ก็แพงอยู่นะ
มันอันพออันนี้มัน800แล้วใช่ปะ
แต่ตอนนี้มันแพงมากราคามันขึ้นเพราะว่ามันของมันเหลือมีน้อยแล้วไงตอนนี้มันเลิกผลิตแล้ว
มันเท่าไหร่ มันเท่าไหร่
เอาหน้าเดี๋ยวดูพ่อซื้อมาหลายร้อยอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวประกอบให้ครับเดี๋ยวพ่อประกอบให้ลิปดาก่อนนะเดี๋ยวประกอบเสร็จพ่อมาให้ดู
400 โอเค โอเค
1 hour later.
ไม่ต้องใส่หรอก
เออไม่อย่าดู
นี่ดูมันจะหมุนอย่างนี้นะครับมันจะหมุนอย่างนี้ เราใส่หน้ากากดูนะครับ ใส่ยังไงเนี่ย
โอ้ยดิโคตรเท่เลย
มันแน่นมาก โอเค นี่ดูลิปดาพ่อประกอบเสร็จแล้วนี่ระวังกันเดี๋ยวนะนี่ดู2 คันครับนี่แล้วเดี๋ยวลิปดา
หนูชอบคำนี้มากที่สุดลองไหนลองเปิด
ชอบคันไหน เดี๋ยวเราก็จะมาสู้กันให้ดู
ดู
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ถ่านเนี่ย
ไปดิหนูเอาหยิบมาให้
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ยอาวุธมันจะหมุนตัวนี้จะหมุนหมดเลยเดี๋ยวคอยดูนะ โอเคเดี๋ยวเราดูใส่ถ่านก่อนนี่พ่อดูก่อน ดูนะครับอาวุธมันจะหมุนยังไงเดี๋ยวพ่อดูหน่อยเปิดก่อน ดูนะพ่อดูอู้มันหมุนเห็นไหมมันหมุน เดี๋ยวค่อยไปสู้กัน ดูอันนี้ดูอาวุธอันนี้เปิดอาวุธนี้ให้ผู้ชมดูหน่อย นี่ส่วนอาวุธอันนี้นะครับนี่ นะครับ อาวุธคันนี้มันจะสั่นๆอ้าวพังไปแล้วเหรอตรงนี้ นี่มันจะสั่นๆแบบนี้นี่อาวุธมันจะสั่นๆโอเคเดี๋ยวไปสู้กันไปดูสู้กันเร็ว ปิดก่อนปิดก่อน
Round one, fight!
อ๋อ Ready go ไอ้ยะ ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวหมุนว้าวลิปดาปล่อยของลิปดาต่อเลยให้มันชนกัน หุยของผู้ลุยมาแล้วไปเลยเอาแล้วครับโอ้ย อุ้ยอุ้ยผู้ลุยโดนชนแล้วอุ้ยอุ้ยอาวุธหักอุ้ยอาวุธหักอุ้ยอาวุธหักเลยโอ้ย
อย่าดิ
ไปต่อเร็วอุ้ยอาวุธหักก็ยังสู้ครับของลิปดาอาวุธหักก็ยังสู้เอาแล้วชนกันแล้วเดี๋ยวอุ้ย เฮ้อไอเด็กน้อยนายเสร็จฉันแน่ เอาแล้วอุ้ยอาวุธกระเด็นออกไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอาวุธหักล้อหักอุ้ยอุ้ยอุ้ยล้อหักเลยครับตอนนี้เอาเขาแล้วตอนนี้ของลิปดาจะโดนไหม เสร็จฉันแน่ๆนายเสร็จฉันแน่ อุ้ยแต่ของลิปดาก็ยังไม่ยอมแพ้ขนาดล้อหลุดอ่ะ อุ้ยตาย ล้อหลุดสองล้อแล้วอุ้ยอุ้ยหลุดสองล้อแล้วเอาแล้วก็ยังสู้ ควิดเลย โอ้ยล้อหลุดหมดแล้ว โอเคอุ้ย ยกไปโอ้ลิปดาพลิกชนะอีกอะของพ่อแพ้เลยคว่ำแล้ว โอ้ล้อหลุดหมดแล้ว หักหมดแล้วโอ้ KO ลิปดาชนะอีกอะลิปดาสุดยอดเป็นไงบ้าง โอ้ยดูนะล้อหักหมดแล้วแต่ชนะครับ
ล้อหัก ยังสู้
ต่อไปนะครับเป็นการสู้ของลิปดาลิปดาใช้ตัวอะไรครับ
นี่
ตัวนี้นะพอลุยนะพอลุยใช้ตัวนี้ครับพอลุยใช้ซามูไรครับ โอเคเราจะมาแข่งกันลิปดาครับลิปดาสตาร์ทก่อนเลยครับ Ready go ไป พอลุยปล่อยนะครับ go ไป มีชนกันแล้วครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย ดูครับใจนะใครชนะครับ แปะนิดนึง โอเค อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วชนกันไหมอุ้ย ว้าว ติด ว้าว ว้าวลิปดาหมุนแล้วครับ ไปชนเลย หมุน ชนว้าว ว้าว ชนกันแล้วครับอุ้ย อุ้ยแล้ว ติด นิ่งแล้วครับโดน
ใกล้เสร็จกันแน่
จัดการเลย ไป เอาแล้วโอ้กระเด็นแล้วโอ้ ออกเลยครับกระเด็นแล้ว โอ้ ออกเลยครับโอ้
ล้อยัง
ชนะครับลิปดาชนะอีกแล้วอันนี้ตาอันนี้ เละเลยครับกระเด็นออกนอกรางครับโอเค เป็นไงลิปดาเล่นรถ Crush Gear
ว่า
เป็นไงบ้างลูก ฮะลูกเป็นไงบ้างของพ่อ แพ้เลยแพ้ลิปดาอีกแล้วอ่ะโอ้โหของลิปดามันโหดนะ คราวที่แล้วขาดครึ่งยังชนะได้อ่ะไอ้ขนาดแบบล้อหลุดหมดอ่ะยังพลิกชนะพ่ออ่ะ เดี๋ยวพ่อใส่ให้โอเค เป็นไงลิปดาผู้ชนะเป็นไงบ้าง
ลิปดา
นี่ใครชนะครับ
ลิปดา
โอเคสนุกไหมลูก Crush Gear
สนุก
เห็นไหม Crush Gear เป็นเด็ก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 เดี๋ยวนี้น่าจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อนเป็นการ์ตูนฮิตสมัยก่อนแล้วก็เป็นของเล่นที่เด็กๆเล่นกันแต่ลิปดาไปเห็นใน TikTok ก็เลยอยากเล่นให้พ่อดูให้ ว้าวลิปดาชนะครับ โอเคลิปดางั้นบ๊ายบายผู้ชมก่อนเดี๋ยวลิปดาขอตัวเล่นก่อนนะบ๊ายบายผู้ชมก่อนลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิปดาจอมแก่น